สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะพามาชมแปลงปลูกดอกกระเจียวนะครับ เป็นกระเจียวหวานนะครับ นี่ครับปลูกบริเวณเกือบหนึ่งงานนะครับผม ต้นก็กำลังสวยงามนะครับผม ดอกก็มีครับผมแต่ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าของทยอยเก็บไปแล้วนะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับผมมีหลายร้อยต้นเลยครับ เป็นพันต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันหน่อยนะครับผม นี่ครับ
อืมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับแนะนำตัวหน่อยครับ ผมชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวเจษฎาประดุจชนค่ะ อยู่บ้านสวายค่ะ
ครับหรือว่าครูเจตเนาะ
ครูเจตค่ะ
นี่ครับ แปลงนี้เป็นแปลงของใครครับผม
อ๋อเป็นแปลงของน้าค่ะของครูปนดค่ะ
อ๋อ ครับพอดีน้าไม่อยู่เนาะก็เลยมาสอบถามแทนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ปลูกนานยังครับผม
อ๋อได้สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
สองปี อันนี้เป็นปีที่สองค่ะ
อืม ปีที่สองนะครับ
ค่ะ
เขาไปได้พันธุ์มาจากไหนครับ
อืมน่าจะไปเที่ยวมาแล้วก็ได้มาจากจังหวัดอื่นนะคะ
อ๋อก็เลยทำการเอามาปลูกดูนะครับ
ค่ะ มาเพาะเอง
อ๋อ
ลองขยายพันธุ์เองอะค่ะ
ครับผมก็ได้ผลดีเนาะ
ค่ะ ได้ผลดี
นี่ครับการปลูกที่นี่ก็จะปลูกยกร่องนะครับผมยกร่องก็หนึ่งแปลงจะใช้สามแถวนะครับผมเป็นแถวยาวไปเลยนะครับนี่ครับ
อืม
การใส่ปุ๋ยนี่เขาใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ จะเอาฟางมากลบกลบตามโคนต้นนะคะ
อ๋อนี่ครับ
เอาฟาง
จะเห็นเอาฟางมาคุมต้นเนาะ
ค่ะ
มานะครับมาสุ่มข้างล่างนะครับให้เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผมแล้วของที่นี่นะครับเขาเน้นขายดอกหรือว่าขายต้นพันธุ์ครับ
ขายดอกค่ะ
ขายดอกเนาะ
ค่ะ
ดอกนี่เขาขายยังไงครับผม
ขายเป็นมัดค่ะ มัดละสิบบาทค่ะขายในหมู่บ้านเรา
อ๋อมัดละสิบบาท ครับผม
เร่ขาย
อย่างถ้าต้นพันธุ์มีใครต้องการเขาขายไหมครับ
ขายค่ะ
ขายยังไงบ้างครับผม
ต้นละสิบห้าบาท
อ๋อต้นละสิบห้าบาทก็คือต้นที่เขาปลูกใส่ถุงดำใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
นี่ครับ ดอกคือเวลาเก็บเขาเก็บประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ดึงออกมาเลย
ครับกำลังอร่อยนะครับผมการออกดอกคือออกช่วงฤดูไหนบ้างครับ
ฤดูหนาวค่ะ
ฤดูหนาว
แต่ช่วงนี้ก็จะออกดีอยู่ค่ะ
อ๋อ
ออกทุกวัน
มีแต่ฝนก็มันก็ออกนะ
ครับผม
ช่วงฝนหน้าฝน
หน้าฝนหน้าหนาวเนาะ
ค่ะ
อย่าหน้าร้อนนี่มันออกไหมถ้าเรารดน้ำครับ
อืม
ออกเหมือนกันแหละ
ออกอยู่แต่บางทีต้นมันอาจจะตายแล้วมันจะมีเหลือแต่เหง้า
แต่ไม่เยอะหรือเปล่า อ๋อมันมันมันเหลือแต่เงาเนาะ
เหลือแต่ หน่อ
อ๋อทั้งนั้นถ้าคือหน้าฝนหน้าหนาวเขาจะให้ผลผลิตส่วนหน้าร้อนใบเขาจะผลัดใบใช่ไหมครับใบ
ผลัดใบ
อ๋อพอหน้าฝนก็จะเริ่มแตกใบมาใหม่นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ การปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม แล้วน้ำตอนนี้เขารดน้ำบ่อยไหมครับ
อ๋อไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ
ไม่ไม่
อ๋อ ปล่อยไว้เลยเนาะ
อืมปล่อยไว้เลย
ปล่อยไว้เลย
ครับผม นี่ครับ เราจะเห็นว่ามีการปลูกไม้ป่านะครับ แซม แล้วก็มีการปลูกกล้วยนะครับผม มีการปลูกน้อยนานะครับ
น้อยนาแล้วก็
มีมะละกอนะครับ
ทุเรียน
ครับ ทุเรียนก็มีครับผม ปลูกแซมนะครับ ในแปลงนะครับ แบบผสมผสานนะครับ ต้นเงาะก็มีนะครับ เห็นนะครับ มีต้นเงาะ มีต้นทุเรียน เดี๋ยวเดินไปดูต้นทุเรียนนะครับผม
ทุเรียน
นะครับ ดีก็เราปลูก เราไม่ เราไม่ปลูกไอ้ดอกกระเจียวอย่างเดียวครับ
เพาะ มะพร้าว
แต่เราจะปลูกอย่างอื่นด้วยนะครับ ผสมผสานนะครับ นี่ครับมาดูรอบนะครับ มาดูต้นทุเรียนนะครับผม นี่ครับ ต้นทุเรียนสองต้นนะครับผม ก็กำลังสวยงามนะครับกำลังสวยแล้วนะครับ ตั้งตัวได้แล้วนะครับผม คาดว่าอีกสามปีก็จะได้กินนะครับผม นี่ครับกำลังแตกใบนะครับผม กล้วยหอมก็มีนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ มีมะละกอก็มีลูกดกด้วยนะครับมะละกอฝั่งนู้นนะครับผม เราดูสภาพต้นไม้ตรงนี้เขียวชอุ่มชุ่มชื้นนะครับผม ไอ้ต้นนี้ต้นอะไรครับ ต้นนี่เนี่ยต้นต้นนี้นะ อ๋อ
ปะปีล
เจียวสมอไปซี่วะ
នោះយកស្មកវាស៊ី អា
อ๋อแปลว่าต้นนี้คือต้นที่ไว้กินหมากพลูเอาเปลือกมากินนะครับ ของคนแก่นะครับผม เขาจะปลูกไว้ขายนะครับ ข้างๆก็จะมีหญ้านี่เปียก็มีนะครับผม นี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม ทุ่งนาก็แล้งนะครับ ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราแบ่งพื้นที่มาทำเกษตรนะครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นความต่างนะครับ พืชผักพวกนี้สามารถขายได้ตลอดนะครับ ปลูกครั้งเดียวก็เก็บได้หลายครั้งนะครับ แต่ทำนาก็ตามฤดูกาลนะครับ ถ้าเจอปีไหนแล้งก็ไม่ค่อยได้นะครับ ฉะนั้นก็นี่ครับ อยากให้ทำผสมผสานครับ จะได้มีความหลากหลาย
ทางนี้ก็จะเป็น
นะครับ
ผักหวานค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะมีผักหวานนะครับ
ก็
นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ
หน่อไม้
ขุดบ่อน้ำสระใหญ่นะครับ น้ำปีนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ น้ำไม่ถึงครึ่งสระเลยนะครับ
กินมาได้คือ ว่าไง
ที่นี่ก็จะมีไผ่ นะครับ มีไผ่
มีหน่อหวาน
มี ผักหวานก็มีนะครับ ใครสนใจมา ชมนะครับ มาซื้อ นะครับ ดอกกระเจียวก็สามารถมาได้นะครับ ที่บ้านสวาย ตำบลจำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเลือกมาชมได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ นี่ครับปุ๋ยอย่างดีนะครับใบไม้ตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับ เราเข้ามาจะเห็นความร่มรื่นเลยนะครับผมร่มรื่นมากเลย นะครับ บ่อตัวนี้คือเป็นบ่อที่เขาเลี้ยงปลาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะตอนก่อนเลี้ยงกุ้งค่ะกุ้งกุ้งกล้ามแดง
อ๋อเลี้ยงกุ้ง อ๋อกุ้งกล้ามแดงนะครับ นี่ครับเป็นป่าที่ร่มรื่นนะครับผม
คือตอนนี้ไส้เดือน
อืมต้นชะอมก็มีนะครับ
ช่วงนี้ผักหวานแห้ง
ต้นชะอม เห็นไหมครับว่าเวลาปลูกผักหวานเขาจะมี ต้นมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีต้นตะขบนะครับเป็นพี่เลี้ยงในการปลูกผักหวาน นะครับ
นี่ค่ะผักหวาน
นี่ครับฝั่งนี้เราจะเห็นว่าต้นผักหวาน สามต้นนะครับปลูกไว้สามต้นติดกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ต้นมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ครับเขาจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ เห็นไหมครับต้นมะขามเทศโตแล้วนะครับผักหวานก็กำลังสวยผักหวานนี่กี่ปีแล้วครับผม
อ่าสามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วนะครับต้นสูงก็เท่าๆผมนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ มีต้นนี้นะครับต้นต้นสูงเลยนะครับผมน่าจะสามเมตรกว่า เนี่ยต้นนี้ครับ สูงมากนะครับ
ภาวะนี่
เนี่ยการปลูกผักหวานก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับมีพืชพี่เลี้ยงด้วยนะครับเขาจะโตเร็วนะครับ อย่างที่นี่ก็คือนี่เขาก็ปลูกมะขามเทศนะครับ แปลว่าเจ้าของได้ศึกษาอย่างดีนะครับว่าต้องมีพืชชนิดใดบ้างที่สามารถอยู่กับผักหวานได้นะครับ เห็นความสมบูรณ์
ต้นขนุน
ไหมครับผม
ไว้นา
นี่ครับต้นขนุนก็มีครับผม
มะนาว
มะนาวก็มีนะครับ ดูครับผักหวานนี่ครับกำลังสวยนะครับผม
เรียกคือโป๊ะ คือโป๊ะนะคือโป๊ะอ่าเดิม
อะไรมะนาวดกค่ะ
เสียที่งบ นั่นมันหลายปีแล้วนี่
นี่ครับมีทุกอย่างสะเดาก็มีครับชะอมก็มีนะครับหลากหลายอย่างเลยนะครับผม
มะม่วง
อยากกินแล้วเข้ามากินได้เลยนะครับไม่ต้องไปตลาดก็ได้นะครับ มีหลากหลายนะครับ ผักริมรั้วผักสวนครัวนะครับมีเหมือนกันนะครับผม มาชมได้นะครับ
เมื่อโป๊ะหนึ่งบอลปู
ปุ๋ยก็แทบจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าใบไม้นะครับที่ร่วงนะครับก็คือปุ๋ยอย่างดี เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผม ให้กับต้นไม้นะครับ
តែចូលស្រុកមានហើយមើលទៅ
นี่บรรยากาศข้างในนะครับ
ทีนี้แบบว่าได้
นี่ครับให้ความร่มรื่นเลยนะครับผมเย็นสบายนะครับ มีต้นขี้เหล็กก็มีนะครับผม ปลูกแบบผสมผสานครับรอบบ้านก็มีต้นไม้นะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับจัดสวนหน้าบ้านนะครับ
กำลังปลูกอ้อย
นี่จากนี่ถึง
นี่
นี่
นี่สวัสดีครับผม
นี่จะไปโรงเรียน
ครับ
อันนี้ก็กำลังเพาะต้นไม้เนาะเพาะกล้าไม้นะครับ
อันนั้นจากน้ำตาล
อ๋อ
เข้าไปดู
นี่ก็เป็นหญ้าเป็นอ้อยนะครับ
อ้อยอ้อย
เป็นมะนาวก็มีนะครับผม
หมาก
เป็นหมาก
อะไร
นะครับ ชำไว้นะครับ มีหลากหลายนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ
ผสมอะไรพี่โจ
อ๋อ ทำจุลินทรีย์ครับผม
อ๋อ
จุลินทรีย์
เอารำอีกด้วยใส่รำอีก
ครับมีรำมีกากน้ำตาล
ทำจุลินทรีย์อะไรครับผม
โอ้สรรพสิ่งครับ
เข้าไปถาม
สรรพสิ่งเลย
ครับ
อืม นี่ครับ มีการทำจุลินทรีย์ไว้ปลูกเอง
อันนี้เจ้าของเพชร
ไว้รดเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีดิน เป็นดินไส้เดือนใช่ไหมครับนี่
อันนี้ดินหมักปุ๋ยครับเป็นหมักปุ๋ยขี้วัวครับผมผสม
ดินหมักปุ๋ย อ๋อ นี่ครับ อย่างดีเลยนะครับ อ้อยนะครับ อ้อย อ้อยนี่เป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับ
เป็นสุพรรณห้าศูนย์ครับ
สุพรรณห้าศูนย์ อันนี้คือชำไว้ขายหรือว่าไว้ปลูกเอง
อ๋อทำไว้ปลูกเองครับผม
อ๋อไว้ปลูกเอง นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ผักหวานป่า
ผักหวานป่านะครับ
เพาะเมล็ด
อ๋อ นี่ครับ
ในโตโดสิ
เป็น เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ
ในเนี่ยในโง่อะ
เราจะเห็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยนะครับ นี่หน่อกล้วย นะครับ หลายอย่างเลย อันนี้เป็นรำหวานนะครับ ตอนนี้กำลังทำจุลินทรีย์อะไรครับผม
จุลินทรีย์สรรพสิ่งครับผม
อ๋อ เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผสมมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี กากน้ำตาลสิบกิโลรำหวาน เหลี่ยมลำอ่อนยี่สิบกิโลนอกนั้นก็จะมีก้อนชุดสตาร์ทของสรรพสิ่งก็จะมีน้ำนมเปียง มี น้ำหมักต่างๆ ผสม
ครับ
ในอัตราหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร ตอนนี้กำลังผสมกากน้ำตาลก่อน
กำลังผสมให้เข้ากันเนาะ
ครับผมแล้วก็ก็ตามด้วยลำ
ครับ ประโยชน์ช่วยอะไรบ้างครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยให้รักษาโรคด้วยแล้วก็การเจริญเติบโตของพืชนะครับให้แข็งแรงนะครับทนทานต่อโรคนะครับเจริญเติบโตได้ดี
อืม อ๋อ หลังจากที่เราผสมหมักเสร็จแล้วใช้เวลานานไหมครับ จะได้สามารถเก็บได้ครับ
เอ่อก็จะประมาณสิบห้าวันก็สามารถนำไปใช้ได้
อ๋อ สิบห้าวันใช้ได้เลย
ครับ
อัตราส่วนใช้เยอะไหมครับผม
เอ่อหนึ่ง เอ่อ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อื นี่ครับก็แปลว่าที่นี่คือเป็นอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ก็เป็นอินทรีย์บ้างนะครับ แล้วก็มีเคมีอยู่ผสมอยู่บ้างกำลังจะค่อยๆเปลี่ยนไปครับผม
อ๋อ อ๋อ ค่อยๆปรับเปลี่ยนเนาะ
ค่อยๆปรับเปลี่ยนครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอยู่ครับ
นี่ครับ ครับผม
เพิ่งเริ่มจะทำ อินทรีย์ครับผม
อ๋อ นี่ครับก็เรามารู้จักกันแล้วนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะครับคุณครูชื่ออะไรครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อปนดชุบสุวรรณนะครับ ผมก็ทำเกษตรมาสิบปีแล้วนะครับผม
ครับผม
ก็
ครับ
มีเวลาว่างก็ค่อยได้ทำนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีงานประจำทำอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ อาชีพเสริมก็คือทำเกษตรนะครับผสมผสานรอบบ้านเนาะ
ครับผมก็ทำในเวลาว่างครับผม
อืมนี่ครับดีมากเลยครับผม มีคนมาศึกษาเรียนรู้เยอะไหมครับที่นี่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับผม
อ๋อ
ก็เลยก็จะมีมาบ้างนานๆครับผม
ครับแต่วันนี้เราโชคดีนะครับมาแล้วเจอเจ้าของ <laughs> เนี่ยใครอยากมาชิมปุ๋ยก็มาชิมได้นะครับกำลังได้สูตรแล้ว <laughs> นี่ครับก็คืออยากให้เกษตรกรนะครับหาวิธีการทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะครับจะเป็นการลดต้นทุนนะครับถ้าเราไปซื้อปุ๋ยเขามาใช้เองต้นทุนค่อนข้างเยอะค่อนข้างแพงนะครับแต่ถ้าเราสามารถทำปุ๋ยใช้เองนะจะประหยัดต้นทุนนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้เยอะมากเลยครับร้อยห้าสิบลิตรเนี่ย
ก็ใช้ได้เรื่อยๆครับ ถ้าหมดเราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆฉะนั้นสามารถที่จะไม่ต้องทำหลายรอบนะครับ
อ๋อ
หมายถึง ตัวหัวเชื้อหลักๆเนี่ยเราใช้ครั้งเดียวนะครับ
ครับผม
ก็ทำได้ต่อได้หลายปีครับผม
อ๋อแปลว่าถังนี้ก็คืออยู่ได้หลายปีเลย
ครับผมเห็นเขาบอกว่าห้าปีหกปีก็ได้ครับผมแต่ว่าเราต้อง
อืม
คือขยายไปเรื่อยนะครับผม
นี่ครับ ใครสนใจวิธีการทำปุ๋ยก็มาศึกษาได้ที่นี่นะครับผม มาดูได้นะครับ อยากได้ต้นกระเจียวก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอเบอร์โทรนะเผื่อใครสนใจอยากได้ต้นกระเจียวครับผม
ศูนย์แปดสี่แปดสามหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์เก้าครับผม
ครับผมใครสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้
ช่วงนี้ก็จะเป็นหมดจะหมดฤดูกาลแล้วนะครับ ถ้า
อ๋อ
จะดีก็คือช่วงพฤษภานะครับ ถึงจะเหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ ดอกกระเจียวก็จะเริ่มหมด
ครับ
เนื่องจากว่าใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
อ๋อ
การออกดอกก็จะไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเก็บหัวหมด หัวกระเจียวจะลงหัว
ครับแล้วอย่างแปลงที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็คือเวลาหมดแล้วน่ะเราต้องขุดออกไหมครับหรือว่าปล่อยไว้เลยครับ
ก็ปลูกไว้ได้ประมาณสามปีนะครับผมก็ค่อยรื้อแล้วก็ปลูกใหม่ เพราะว่าแปลงมันจะชิดกันนะครับผม
อ๋อ
เนื่องจากว่าหัวกระเจียวเนี่ยถ้าสามปีมันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้ หายากก็คือมันต้นนะครับชิดกันลำต้นดอกก็จะเล็กนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราต้องขยายออกไปประมาณสามปีนะครับก็จะ
ครับผม
ขยายไปเพิ่มใหม่เรื่อยๆครับ
ครับซึ่งถ้าครบสามปีจะขยายใหม่ผมว่าได้เยอะมากเป็นไร่นะครับเพราะว่าต้นต้นเยอะมากเลยนะครับผม
ก็ครับผม
อ๋อ หลังจากที่สมมติว่าเราขยายใหม่ปลูกปุ๊บมันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะออกดอกครับผม
ก็ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับ ก็เริ่มออกได้แล้วก็เราปลูกประมาณพฤษภานะครับ
ครับ
มิถุนาก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าออกดอกได้เร็วนะครับ
อ๋อ
เป็นพันธุ์ดอกกระเจียวหวานนะครับ
ครับผม นี่ครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับผม มาดูวิธีการทำปุ๋ยก็มีนะครับผม มีอะไรขายบ้างครับที่นี่ครับมีต้นอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ยังไม่มีผลผลิตครับ ก็จะมีแค่หน่อไม้กับดอกกระเจียวนะครับช่วงนี้
อ๋อ
หน่อไม้หน่อไม้กิมซุงนะครับแล้วก็ดอกกระเจียวก็เริ่มจะหมดหน้าดอกกระเจียวแล้วครับ
ครับผม ครับ นี่ครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้มาชมสวนนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ